Let's give a round. Wow, they were standing on three brothers sponsors. MGI, Nangang Brand, Nana Plastic Serum, Mogi Hanson Gone, Ocean for the next year also.
หลังจากที่กองประกวด Miss Grand International 2024 ได้พาสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 71 ประเทศ เดินทางมาทำกิจกรรม เก็บตัวที่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 16 ตุลาคม 2567 โดยบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน ได้จัดเต็มแบบทุกกิจกรรมนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม เหล่าสาวงาม Miss Grand International 2024 ทั้ง 71 ประเทศ ก็ได้อวดโฉมความแซ่บในการประกวดรอบชุดว่ายน้ำ บนเรือหรูโอเชียนสกายเป็นครั้งแรก โดยบรรยากาศการประกวดเต็มไปด้วยความสนุกสนาน สาวงามทั้งหมดสวยพร้อมในชุดว่ายน้ำทูพีซสีแดงเลือดนก ซึ่งเหล่าสาวงามผู้เข้าประกวดได้ปล่อยของเผยสัดส่วน รูปร่าง การเดิน การโพสต์ กลางดาดฟ้าเรือโอเชียนสกายอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางกองเชียร์แฟนนางงามในแต่ละประเทศ หลังจากเสร็จสิ้นการประกวดรอบชุดว่ายน้ำ เหล่าสาวงามได้เดินฟินาเล่โชว์ความแซ่บทั่วเรือ ให้ช่างภาพและผู้สื่อข่าวได้เก็บความงามของเหล่านางงาม ทั้ง 71 ประเทศอีกครั้ง โดยมีนายบัญชากุลวณิช ผู้บริหารเรือโอเชียนสกายให้การต้อนรับกองประกวด Miss Grand International 2024 ทั้งเหล่าสาวงาม 71 ประเทศและสื่อมวลชน โดยได้จัดสถานที่และอาหารไว้รองรับแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มทะเล ไข่ดาว ไส้กรอก สลัด ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แซนด์วิช ผลไม้ ชา กาแฟ และเครื่องดื่มหลากหลายชนิด สร้างความประทับใจให้กับเหล่าสาวงาม Miss Grand International 2024 เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ Miss Grand International 2024 จะมีการประกวดรอบชุดประจำชาติในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ส่วนรอบ Preliminary และ Grand Voice Award จะมีขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคม และรอบตัดสินในวันที่ 25 ตุลาคม ณ MGI Hall Bravo BKK พระราม 9
Another voting round to everyone that is looking at.
I want you to happy, like yeah. Okay, one, two, three, go. Okay.
This one, this one. Look at here, look at here.
สองสาม พี่ปอนหล่อมากจ้า โอเคครับ
โอเคครับผม
Happy Raise the hand.
แม่งขึ้นฮีเลยเมื่อกี้
One, two, three,
Energy, energy. One, two, three, acting. Acting, acting, energy.
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.